ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อหมอครับสวัสดีครับ
สูตรอุบล แม่นอีหลีงวดนี้งวดวันที่หนึ่งนี่ออกวันใดก็พอ
ออกวันที่หนึ่งวันพฤหัส
วันพฤหัสพ่อนี่คันว่าวันพุธกับพฤหัสนี่รับตาซื้อก็ถือเนาะพ่อเนาะ
บ่พลาดเลขมันเคยออกแล้วมันสิออกอีกก็บ่ได้เนาะ
ครับ
บัดนี้มันเคยออกแล้วมันเคยออกสี่เจ็ดก็เคยออกสี่เก้าก็เคยออกเพิ่นเนาะห้าแปดก็เคยออกแต่ว่าแต่ละข้างขึ้นข้างลงบ่คือกัน
มันสิบางกันเอาลง
มันเป็นจั่งซั้นมันเป็น
บางให้กล้า
เลขข้างขึ้นเป็นใดเลขข้างลงเป็นใดนะข้างขึ้นนี่คือข้างแรมหนึ่งค่ำเป็นจั่งซี้เนาะ
ครับ
ออกใหม่หนึ่งค่ำเป็นคันแรมบ่แรมคือข้างลงบัดเนาะ
ครับ
มันเป็นจั่งซั้นหมุนเอาจนว่าตรงๆโลดนั่นคือหกห้าซื้อแต่ล่างตรงๆออกตรง
ครับ
บ่กลับเลย
บ่กลับเลยบ่พ่อ
บ่ถือหกห้าบ่กลับโลด
ตรงๆเลย
ตรงๆไปถือเลขเพิ่นเพิ่นว่าคุ้มซื้อเลขนำเอาซื้อไว้เด้อเอาซ้ำนี้ซะกันเพิ่นน่ะพอได้ไปเสี่ยงมันกันคันเขาเอาหยังมาให้คือเก่าน่ะงวดถือกันงวดถือหกหมื่นน่ะฝันว่าเอาเนื้องัวมาให้เต็มเรือนอยู่
ครับ
ได้ออกมาก็สองห้าแปดโลดเดะมันออกวันพุธงวดนั้นเนาะ
ใส่กระเป๋าแล้วพ่อ
<laughs> ออกมาตรงๆโลดบ่ได้กลับจักตัวเด้เลขซื้อห้าแปดสองห้าแปดโลด
ค่ะ
ได้ตรงๆเลยเนาะพ่อ
ตรงๆโลด
งวดนี้พ่อก็ได้ตัวเลขมาแล้วเนาะสูตรสูตรอุบล
ครับ จุดอุบลคือเก่า
โอ้แม่นอีหลี
อืม
เลขสูตรอุบลพ่อนี่แต่ว่าคำนี้คันเป็นเลขวิ่งคันเป็นเลขวิ่งพ่อว่าวิ่งตัวใดพ่อ
ครับ มันมันมันหลายตัวงวดบ่คือบ่หัน
อ๋อ
เขาก็ว่ามั่นใจหกกับห้ากับเจ็ดเขาว่ามันต้องบ่มาหนึ่งก็มาสองตัวเขาว่าจั่งซี้
ค่ะ
บัดนี้เขาเลยว่าตัวรองเอาอีกบ่ตัวรองอิหยังสามห้าแปดเขาว่าจั่งซี้เท่านี้
มันเลยเป็นหลายพ่อ
พ่อมั่นใจนี่พ่อสิบอกคักเด้อแปดนี่พ่อมักอยู่หลักหลักสิบตัวนี้
งวดนี้
อยู่ล่างเออแปดมักคักว่าซั่น
ที่พ่อมักค่ะที่พ่อมั่นใจ
มั่นใจกับแปดศูนย์แปดหนึ่งนี่ล่ะ
แปดหลักสิบแม่นว่าพ่อ
<laughs> แม่นเอออยู่ล่างเพิ่นน่ะ
ล่าง
ครับ
มาล่างพร้อม
แม่นมาล่างพร้อม
แปดหลักสิบมาล่าง
ครับ
แต่ว่ามักสุดๆก็คือแปดหนึ่งแปดศูนย์
ครับแปดสามแปดห้านี่จั่งซี้ล่ะมันมาจั่งซี้เนาะจักสิว่าจั่งใด
แต่ว่าแปดนี่ก็แสดงว่าวิ่งแปดล่างได้แต่สันพ่อ
ได้ได้
หลักสิบพ่อ
ครับครับดักสิพร้อมแต่ว่าอั่นเจ็ดนี่มันสิอยู่บนว่ะงวดนี้
เจ็ดสิอยู่บน
คือว่าหันน่ะคือว่าหันนี่สามอยู่บนเด้อเก้าอยู่ล่างเด้อมันให้เท่านั้นเด้อว่าหัน
ค่ะ
เท่านั้นน่ะ ตามนี้ละ ตามที่เขียนไว้ล่ะว่าสิบ่พลาดงวดนี้ก็ได้ <laughs> ถ้ามันแม่นคือเก่าบัดเนาะมันเป็นข้างมันสิเป็นข้างขึ้นเด้บัดเนาะมันดับมื้อนี้บ่แม่นบ่
ครับดับมื้อนี้ครับ
แม่นค่ะ
นั่นแล้วนั่นแล้วมันนี่ข้างขึ้นได้บัดเลขสิขึ้นไปหาเพิ่น
กลางคืนเลขมันขึ้นบ่พ่อหมอ
แม่นเห็นบ่มันออกเวียนเวียนมาปั๊บนั่นออกเจ็ดสิบเอ็ดก็มาออกตัวใดออกเจ็ดสิบเอ็ดเหรอ
จากเจ็ดหนึ่งมันมาอย่างเนาะคือเรื่องเหรอ
เนาะออกเจ็ดหนึ่งออกมาออก
หกหาบ่
เออแม่นออกหกห้านี่
หกหาล่าง
นั่นมันเป็นข้างแรมมันก็ลงมาหาหกเทิงหายล่างลงมาใส่ปั่นปั๊บเลยมันเห็นบ่หกห้าเต็มๆปื้อเลยเขามันมักกันงวดมาหันงวดออกศูนย์หกนั่นพอได้ซื้อเก้าศูนย์ห้ามันออกเก้าศูนย์หกเนาะบ่มักคือซื้อวันมันออกศูนย์เจ็ดแล้วมันยังมาออกไกลกันแท้เลยบ่เอามันมันได้พลาดมันได้น้อยแล้วนะ
แต่งวันนี้พ่อกะมั่นใจ
มีส่วนนี้ละ
อยู่แปดนี่สิอยู่ล่างหลักสิบ
ครับ
แต่ว่ามักสุดๆตัวใดก็พ่อคันให้พ่อมักสุดๆในใจพ่อ
มักสุดๆก็ก็สิหลักศูนย์ที่วนอยู่ล่างนำหลักศูนย์เขางวดนี้มันมีศูนย์หลายเนาะ
คันติดศูนย์ติด ติดศูนย์บนล่างนี่มากสุด
เดี๋ยวเด้อเอาเอาอันนี้ให้เบิ่งนำกันนั่นเอาวันพฤหัสให้เบิ่งนำกันจังคักใจคักคันบ่คันบ่ตามนี้มันสิบ่ได้ดอกเงินเพราะวันพฤหัสบดีเนาะ
อืมเอา
มันมันมาจังซี่
เอาเลขวันให้เบิ่งนำ
ว่างหันมันเข้าศูนย์สามเป๊ะเป๊ะเลยเอาเบิ่งประจำวันให้เบิ่งนำเนี่ยวันพฤหัสบดีนี่มันมีจังซี่นี่
อ๋อ อันนี้ประจำวัน
ครับนี่ล่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นประจำวันเด้อค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก็สิคัดออกมาให้อยู่
เออนี่ล่ะ
แต่พอเราคัดออกมาแล้ว แต่ว่าพ่อว่าคันอยากคักใจให้เอาอันนี้ไปเบิ่ง
เออคันคักใจอันนี้ล่ะบ่มีพลาดนี่บัดน่ะเข้าเป๊ะงวดนี้ก็ได้แต่มันมีศูนย์อยู่นะ
ครับ
ไผว่าบ่มีก็สร้างมันมันมีอยู่แล้วนะ
อืมพ่อวางวันนี้ยังศูนย์ยังเหลือ
ยังเหลืออยู่ครับ
ขีดเส้นใต้ตัวใดพ่อหมอ
อืมเช็ดอันเครื่องกาไว้อยู่นี่ล่ะ
บ่
กาไว้อยู่อั่นเปิดเบิ่งกาไว้อยู่กาเชียงนั่นไว้อยู่เครื่องไม้ไว้อยู่ซุ่มกาเชียงไม้ไว้
กาเครื่องไม้ไว้ติด
ซุ่มมักกันล่ะกาเชียงไม้
นี่ จ้า
อืมมีเครื่องหมายไว้
มีเจ็ดศูนย์เจ็ดสาม
แต่ว่าเพิ่นสิบ่มักนำก็บ่เป็นหยังบัดน่ะแต่ว่าสู้
อันนี้คือเป็นตัวขีดนี่ไม้นี่คือพ่อมากเนาะ
แม่น
เอฟ ซี อาจสิบ่มากคือพ่อกะกะมากตัวใดกะนักตัวนั้น
แม่นเด้อ ก็คือเรียกเอาบัดแต่ว่ามักพร้อมซื้อไว้พร้อมแล้วบ่ว่าบ่ซื้อบัด <laughs> จังซั่น เลขสามตัวให้มีเท่านั้นแหล้ว เลขสามตัวน่ะ
สามสอง
ให้ทั้งสามพุ่นเด้ให้ทั้งสามตัวพุ่น คนถือเป็นแสนสองแสนเนี่ยผู้ซื้อนำเนี่ย เขาว่า
เจ็ดห้าอยู่บน
ข้อยมั่นใจว่าแปดอยู่หลักสิบพร้อมอยู่ล่างพร้อมมันว่าจั่งซี้อยู่ หมอนั่นน่ะ มันซื้อหมดเงินตั้งสองหมื่นมื้อนั้นไปซื้อ มื้อวานนี่ล่ะวันมื้อนั้นล่ะมื้อวานนี่ล่ะ ซื้อยามเช้าแต่เช้าเลย
ลงทุน ลงทุนไว้แล้ว
อยู่อำเภอเพ็ญนี่ล่ะแต่ว่าผมเงินบ่หลายผมก็ซื้อเท่านั้นล่ะหมดพันเท่าใดพันเอ็ดยี่สิบบาทเนาะ นี่บิลน่ะ เอาน้ำย่อยเท่านั้นล่ะคันฝันดีจั่งสิไปนำอีกนะ <laughs> ได้คือได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
โอ้
เรียกยังเรียกน้ำย่อยไปก่อน
มองอัน มองร้อยละเจ็ดสิบมองร้อยละเจ็ดพันก็มีเขาขายอยู่นั่น ซื้อร้อยหนึ่งก็เจ็ดพัน คือขายเป็นบาทนะ
โอ้ฮ้อน
คันบ่
นี่เนาะพ่อเนาะเอาพ่อจับให้นะจ้า
ครับครับ
ว่าเห็นปะ ขีดเส้นใต้ให้พร้อมแล้วเนาะ
ครับผม
นี่เนาะค่ะเป็นตัวเลขนะคะ พ่อปรีชานะคะมั่นใจ
ครับ
กับตัวมากตัวชอบก็คือตัวขีดเส้นใต้ เอฟ ซี อาจสิบ่มักน้ำพ่อกะ
งวดนี้ก็บ่ทันฝันดอก เอาเอาสูตรไว้ก่อนงวดนี้ สูตรผมเป็นจั่งซี้
งวดนี้ว่าท่านได้ฝันบ่พ่อหมอ
ครับฝันอีก <laughs> ใกล้มื้อก็ยังค่อยย่องไปหาก็ได้บ่ยากดอก ให้คิดค้นคักกันนั่น
เดียว
ครับอืมให้ได้โชคดีเบิดทุกคนล่ะคือ คือมันถึกมาแล้วดอกเพราะว่าบ่พลาดจักงวดมันได้มาตลอดแต่บ่ได้หลาย
ได้พอได้กินได้ใช้
เพราะว่ามันสิบ่แม่นซื้อหารวยมันเนาะ
จ้า
พอได้ใช้ซื่อๆมันเนาะ
จ้า
โอ้ยคันซื้อใหญ่คือเพิ่นรวยแต่โดนแล้ว <laughs> แม่นบ่
จ้า เอาก็ขอบ
ลงทุนทีละ สามพัน สี่พัน
จ้า
แต่บ่ขาดทุนจักเที่ยดอก
ก็ได้กินได้ใส่น้ำมันนี่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ได้กินได้ใช้นะอืม
จ้าขอบคุณพ่อหลายๆเด้อจ้าที่มาแบ่งปันตัวเลขแนวทางให้
บ่ได้ซื้อได้กินได้ใช้ได้ทานนะ
เอฟ ซี จ้าพ่อขอบคุณ
ครับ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 
ครับขอบคุณพ่อหมอ
ค่ะ
เออให้โชคดีเบิดทุกคนเด้อให้ได้เบิดทุกคนคือเก่าล่ะ
ปรีชาหลายๆครับ ครับ สาธุ
เออ
สาธุ
สาธุ
เอออืม
สาธุสาธุ